นี่ก็มา พบกับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ต่อหน้าต่อตาวันนี้จึงขอฝากอาจฝากธรรมไว้กับบรรดาพี่น้องลูกหลานทั้งหลายทั้งฝ่ายพระฝ่ายฆราวาสให้นำธรรมนี้ไปปฏิบัติตน เพื่อความเป็นคนดี เราอยากดีเฉยๆมีแต่ตั้งชื่อตั้งนามให้ดีหยดย้อยแต่คนทำชั่ว อยู่ไม่หยุดไม่ถอยนรกเป็นของคนนั้น ชื่อจะชื่ออยู่ฟากจรวดดาวเทียมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ต้องดีอยู่กับคน เขาจะเรียก ว่าอะไรก็ตามเถอะตั้งชื่อขึ้นมาพวกเป็ดพวกไก่หมูหมาเขาก็มีชื่อเหมือนกัน คนก็มีชื่อต่างๆกันชื่อเป็นเพียงตั้งไว้ให้รู้กันเท่านั้นเองแต่การทำดี เป็นของสำคัญการทำชั่วเป็นของสำคัญอยู่กับตัวของเราเอง ให้เรา พยายามทำความดีให้มากๆชื่อเขาจะตั้งอย่างไรก็ช่างเถอะ อย่าไปนิยมชมชอบตั้งแต่ชื่อแต่นามตั้งกันหยดย้อยฟากจรวดดาวเทียมตัวคนอยู่ใต้ก้นนรกด้วยความประพฤติชั่วอย่างนี้ไม่เหมาะสมเลย ต้องปฏิบัติตัวให้เป็นคนดี ชื่อนามมียังไงก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายตั้งให้ยังไงก็พอเป็นรู้ว่าคนนั้นชื่อนั้นคนนั้นชื่อนั้นเท่านั้นพอแล้วนะ ขอให้มันดีอยู่กับตัวของเรา เราเป็นคนดีแล้วไปที่ไหนก็ดีหมดนั่นแหละให้พากันสนใจในตัวของเรา ที่จะคัดเลือกสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไป แล้วบำเพ็ญความดีเข้าสู่ใจของเรานี่เรียกว่าเป็นหลักธรรมชาติแท้ ส่วนตั้งชื่อตั้งนามนั้นตั้งไว้อย่างนั้นเองอย่าพากันไปดิ้นไปดีดกับชื่อกับนาม พระเราก็เหมือนกัน ขอให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติศีลธรรม ด้วยความดีงามอยู่อบอุ่นด้วยศีลด้วยธรรมของเรา อยู่ที่ไหนสบายหมด พระผู้ทรงศีลทรงธรรมไม่จำเป็นต้องไปหาอยู่ปราสาทราชหอปราสาทราชมณเฑียรที่ไหน อยู่ต้นไม้ ในป่าในเขาที่ไหนได้หมด ขอให้มีความดีติดตัวของเราศีลให้บริสุทธิ์การภาวนาทางด้านจิตใจพระเป็นอันดับหนึ่งเป็นแนวหน้าของการสร้างความดีด้วยจิตตภาวนา ควรที่จะได้ภาวนาบ้างพระเราไม่เคยภาวนามีอยู่เยอะนะ ในวัดหนึ่งหนึ่งนี้มีแต่พระเฉยๆไม่เกิดประโยชน์เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นี่พระพุทธเจ้าและอุปัชฌาย์ มอบให้มาเป็นลำดับให้เป็นมูลกรรมฐาน เป็นงานที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพระเรา เหล่านี้แต่ไม่สนใจจะกับอรรถกับธรรมเหล่านี้เลยสนใจตั้งแต่ความสวยความงามความฟุ้งเฟ้อเหิมอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ เป็นเรียกว่าพระขาดบาทขาดตาแต่ง พระไม่เต็มบาทไม่เต็มเต็มเลยคือพระขาดกรรมฐานห้า กรรมฐานห้าคือเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเหล่านี้เป็นภูเขาภูเราที่หนาแน่นปิดกั้นหัวใจสัตว์ ให้มืดมิดปิดตาไว้เลยไปไม่ออกข้ามไม่ได้คืออันนี้เองเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงมอบ อาวุธที่สำคัญให้ไปบุกเบิกสิ่งเหล่านี้ให้เปิดกว้างออกไปแล้วจะมองเห็นอรรถเห็นธรรมมองเห็นความดีงามทั้งหลาย แล้วจะไปด้วยความผาสุกร่มเย็นอยู่ในป่าในเขาก็เจริญเมต เจริญกรรมฐานห้านี้อยู่ตลอดเวลานี่สมชื่อสมนามว่าเราเป็นพระนะ อย่าเป็นพระมาแบบโก้โก้เก๋เก๋เฉยเป็นพระแบบเอาแต่ชื่อแต่นามเป็นตั้งขึ้นมาเป็นพระครูพระคันเจ้าฟ้าเจ้าคุณสมเด็จความประพฤติเหลวแหลกแหวกแนวก็กราบไม่ลงพระประเภทนั้นมีแต่ชื่อ ศีลธรรมไม่สนใจพระต้องเป็นผู้สนใจในศีลในธรรมปฏิบัติศีลธรรมเป็นอันดับหนึ่งเป็นแก่นในของพระอยู่ตลอดเวลานี่เรียกว่าพระแท้ส่วนที่จะตั้งชื่อตั้งนามยศถาบรรดาศักดิ์หรือสมณศักดิ์ขึ้นชั้นใดนั้นแล้วตั้งแต่ผู้ใหญ่ท่านเห็นสมควร ควรที่จะส่งเสริมความดีงามของตนให้มีกำลังใจปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระดีขึ้นไปขึ้นไปท่านก็ตั้งเอง อย่าไปหาเที่ยวหาขอยุ่งเหยิงวุ่นวาย นะดังที่วันที่5เนี่ยธันวาคมนี่พระเหล่านี้ยุ่งมากที่สุดเลย มันไปตั้งไปขอสมณศักดิ์ เสนอหน้ากันไปขอสมณศักดิ์ให้เจ้าคณะนั้นเสนอไปหาเจ้าคณะนี้คณะนี้เสนอไปหาคณะนั้นขอสมณศักดิ์ ไปกวนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้วนแล้วแต่ขอสมณศักดิ์คือศักดิ์ศรีของพระเอาชื่อเอานามมาเป็นศักดิ์ศรีของพระไม่เอาศีลเอาธรรมเอาความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาเป็น ศักดิ์ศรีดีงามของพระมันก็ใช้ไม่ได้เลยกลายเป็นพระกวนบ้านกวนเมือง ถ้าได้ศักดิ์ศรีดีงามนี้สมณศักดิ์มาแล้วก็เบ่งเลยที่เป็นอึ่งอ่างเข้าไปเบ่งเข้าไปเบ่งขึ้นไปความดีไม่มีเท่าเม็ดหินเม็ดทรายมีตั้งแต่ชื่อแต่เสียงมีแต่อำนาจบาทหลวงป่าป่าเถื่อนเถื่อนไปเที่ยวเบ่งทุกแห่งทุกหน เลยพระกลายเป็นเทวทัตทำลายศาสนาไปก็มีมากในประเทศไทยของเราทุกวันนี้ให้ดูเอา นี่แหละต้องการหาแต่ชื่อแต่นามมันไม่เกิดประโยชน์อย่างนี้ให้ต้องการศีลธรรมปฏิบัติศีลธรรมทำตัวให้มีศีลมีธรรมอันดีงามไปที่ไหนอบอุ่นใครจะตั้งไม่ตั้งไม่สำคัญแต่ตัวเองตั้งตะของตลอดเวลาด้วยการรักษาศีลสาธรรม เจริญเมตตาภาวนาประจำใจนี่เรียกว่าตั้งตัวตลอดเสริมตัวตลอดเวลาที่เหลียวจนกระทั่งถึงนิพพาน ไม่มีใครมาตั้งให้ได้เราของเราตัวเราเองตั้งเราได้ ถ้าเรามีความสามารถ อาถรรพ์ชาญชัยสามารถถึงพระนิพพานได้ด้วยการตั้งตัวเอง ไม่จำเป็นให้คนอื่นมาตั้งให้เขาไม่ตั้งให้ก็ไปขอไปรบกวน ตั้งสมณศักดิ์นี่กวนมากนะเวลานี้กำลังตั้งขึ้นนะแต่พระจริงๆแล้วท่านตั้งสมณศักดิ์ที่ไหนกัน บวชเข้ามาแล้วหาอยู่ในป่าในเขา พระพุทธเจ้าสอนว่าลุกขมูลเสนาสนังนิสายปปชาเต ยาววชีวังอุสาโหกรณิโย มนุชาวสวดแล้วให้ท่านทั้งหลายไปอยู่ตามลุกขมูลร่มไม้ ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่าโลกชัดที่แจ้งรอมฟาง ซึ่งเป็นที่สะดวกแก่การบำเพ็ญสมณธรรมชำระกิเลสออกจากจิตใจ เพราะสถานที่เช่นนั้นไม่มีใครไปรบกวนทางด้านความเพียรให้ไม่สะดวกในการประกอบตน ให้ไปหาอยู่ในที่เช่นนั้นและจงบำเพ็ญและอยู่ในสถานที่เช่นนั้นตลอดชีวิตเถิด นี่สมณศักดิ์ของพระ ท่านให้มาอย่างนี้นี่แหละสมณศักดิ์ของพระถึงได้ถึงขนาดพระนิพพานสมณศักดิ์ของพระที่เราตั้งตนเองพระพุทธเจ้าทรงวางแนวทางสมณศักดิ์นี้ให้สูงส่งจนถึงนิพพานได้ด้วยวิธีนี้ นี่สมณศักดิ์ที่หากันตั้งกันอยู่ทุกวันนี้มีแต่ตั้งเพื่อจะให้เลวลงเลวลงเอาแต่ชื่อแต่นามตัวพระจริงๆยิ่งกว่าเปรตอสุรกายกวนบ้านกวนเมืองกวนศาสนารบศาสนาทุกวันนี้มีแต่พระที่ ตั้งตัวเป็นสมณศักดิ์ใหญ่ๆนั่นแหละมากวนบ้านกวนเมืองเป็นมหาโจรปล้นศาสนาอยู่เวลานี้ มักจะมีแต่พวกสมณศักดิ์ใหญ่ๆที่ตั้งขึ้นมาลมๆแรงๆหาเหตุหาผลหาต้นหาปลายไม่ได้นี่แหละ ถ้าทำสมณศักดิ์ที่พระเจ้าทรงตั้งให้แล้วดีกันทั้งนั้นทั้งนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปขอไปรบกวนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน เวลานี้บวชเข้ามามันไม่หาศีลหาธรรมหาแต่ชื่อแต่เสียงหาแต่สมณศักดิ์ตั้งสมณศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์มีที่ไหนในครั้งพุทธกาลไม่เคยมี มันก็ มาดิ้นมาดีดเอาทุกวันนี้ที่กิเลสนั้นหนาอยากใหญ่อยากโตทั้งทุกตัวเท่าอึ่งอ่างนี้แต่อยากใหญ่อยากโตเท่าช้างเท่าราชสีห์มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะอึ่งกับราชสีห์มันต่างกัน เราตัวเร็วๆแล้วจะตั้งตัวให้เป็นคนดีให้เขาเคารพนับถือด้วยชื่อด้วยเสียงด้วยสมณศักดิ์มันเป็นไปไม่ได้ดีดดิ้นกันไปเป็นบ้าไปงั้นนะสมัยปัจจุบันนี้เป็นสมัยที่บ้าสมณศักดิ์นะไม่ได้เป็นสมัยที่บ้า ที่เป็นสมัยที่พระเสาะแสวงหามรรคผลนิพพานเหมือนครั้งพุทธกาลมามันกลับตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นพระลูกพระหลานจงพากันระวังให้ดีอย่าเป็นบ้ายศบ้าศักดิ์อย่างนี้ให้หมุนเข้าสู่ศีลสู่ธรรมสู่สมาธิปัญญาศรัทธาวิมุตติท่านทั้งหลายจะหลุดพ้น ที่จากความทุกข์ทั้งหลายทางด้านจิตใจเพราะความภาคเพียรอยู่ที่ใจของเรานี่แหละอย่าไปหาคนอื่นให้ตั้งให้อย่างนั้นตั้งให้อย่างนี้เขาไม่ให้ก็ไปขอเขาขอเขาหรือเป็นบ้าไปทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นแต่ก่อนไม่มีพระบวชเข้ามาไม่เคยหาสมณศักดิ์ไม่เคยขอร้องสมณศักดิ์เสนอขอสมณศักดิ์เลื่อนยศสมณศักดิ์อันนี้ไม่มีแต่ทุกวันนี้ดาดดื่นไปเรื่องของจอมปลอมเพราะฉะนั้นศาสนาจึงร้อนร้อนที่พระเป็นก่อคืนก่อไฟเผาตัวเองระบาดสาดกระจายไปหมดมีตั้งแต่ไปที่ไหนแล้วเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณสมเด็จนั้นสมเด็จนี้มีแต่ชื่อแต่นามตัวเลวยิ่งกว่าเปรต อย่างนี้ใครจะกราบได้ลงคอนี่พูดตาม ความสัตย์ความจริงของศาสนธรรมที่ท่านไม่ทรงตั้งผู้ใด ให้เจ้าของตั้งตัวเองแล้วเป็นพระเป็นศากยบุตรแล้วให้เสาะแสวงหาสมณศักดิ์ด้วยตัวเองสมณศักดิ์ของพระได้แก่ศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้นนี่คือสมณศักดิ์ของพระตัวเองก็ร่มเย็นชื่อเสียงก็โด่งดังไปโดยหลักธรรมชาติเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมกราบไหว้ได้สนิทใจอย่าว่าจะมนุษย์กราบไหว้ได้ลงคอเลยเทวบุตรเทวดาเขากราบไหว้นี่พระเราสมัยปัจจุบันนี้ตั้งขึ้นสูงเท่าไรเขายิ่งเบื่อ ตั้งขึ้นใหญ่เท่าไรยิ่งเป็นกองมูดกองคู่กองใหญ่กองโตเต็มบ้านเต็มเมืองระบาดศาสตร์กระจายไปทั่วโลกดินแดนศาสนาเลยร้อนไปด้วยพวกที่มียศใหญ่ๆนี่แหละเป็นเจ้าอำนาจบาทหลวงเที่ยวกดน้นฉี่นี่ ข่มขู่ที่นั่นข่มขู่ที่นี่ไปทุกแห่งทุกหนนี่แหละกิเลส กลับมาเป็นธรรมคือมูดคูดไปเป็นทองทั้งแท่งใครจะยอมรับใครจะกราบได้ลงคอผู้ที่ เป็นทองคำอยู่แล้วอยู่ที่ไหนก็เป็นทองคำ เป็นของดิบของดีอยู่ตลอดพระที่ดิบดีด้วยศีลด้วยธรรมประพฤติตัวให้เป็นพระดีที่อยู่ที่ไหนก็เย็นใจใครกราบไหว้ก็เป็นบุญเป็นกุศลของเขา เขาไม่กราบไหว้เราก็กราบไหว้ทำปฏิบัติต่อธรรมชำระกิเลสออกจากจิตใจจิตใจมีความ สงบร่มเย็นเป็นสุขอยู่ที่ไหนสบายหมดขอให้พาลูกพาหลานจำเอาไว้นะ